สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะฮะแม่มาดูโอ้โหดูดิดูดิหมอกเมือกโอ้โหแม่เจ้าฝนตกเปียกโคตรเปียกนะแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขา ระหว่างเมืองเวไปสู่ดานัง นะ นี่สวยงามนะวันนี้ไม่เห็นอะไรสักอย่าง นะ มีร้านค้านะ ไม่เห็นอะไรเลย นะครับไม่เห็นอะไรเลยจริงๆแล้วที่นี่ต้องสวยมากมองลงไปนะอันนี้เป็นร้านนะร้านเขาเนี่ยดูร้านเขาน่ารักมาก นะ <laughs> นี่เจ้าของร้านนี่ร้านขายของ นะ นี่เข้ามาดู นะข้างหลังเขาก็มีที่ชมวิว แต่ว่า ไม่เห็นอะไร นะครับ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ที่ชมวิวไม่เห็นอะไรเลย ว้าย เห็นไหมสูงมากแต่ว่าไม่เห็นอะไร นะหมอกลงจัดมากนะครับ เปียก ถนนลื่นนะฮะตรงนี้สูงสุดเดี๋ยวลงไปก็ไปที่ ดานังนะครับผมมาจากเว นะครับ อร่อย นะ อร่อยอยู่ฮะขี่สนุก เนี่ย มอเตอร์ไซค์ นะฮะอันนี้ของผม <coughs> คันนี้ของผม นะ นี่มะพร้าว แน่เห็นไหมนี่มะพร้าว บนยอดดอย ชื่นใจ เร้าใจฮะเร้าใจขี่มอเตอร์ไซค์เร้าใจมาก นะมีฝรั่งด้วย ปั่นจักรยาน นะมีฝรั่งปั่นจักรยาน นะฮะพวกขาคอจักรยานเขาก็มากัน นะฮะจักรยานกัน นะฮะ จักรยาน นี่ฮะนะฮะ สนุกดีฮะตื่นเต้นเร้าใจนะฮะครับ ตรงโน้นมองดูเนี่ยไม่เห็นอะไร นะฮะ เมื่อก่อนเป็นป้อมนะฮะ มืดตื้อครับ เอาละครับแต่ท่านชมแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ